ชาร์จรถ อี วี ง่ายนิดเดียวค่ะ ชาร์จรถ อี วี ง่ายนิดเดียว อี พี สอง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำจากเพจฉางอานอ้นค่ะ วันนี้น้ำอยู่กับพี่เบน
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พี่เบนคะ วันนี้เราไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปลองชาร์จตู้ อี เอ Anywhere นะครับ ตู้เขียวนะครับ
ค่ะ
เรามาดูวิธีการชาร์จของตู้นี้กันว่าจะยากหรือจะง่าย
สิบสาม ค่ะ ดูตรงนี้
อืม ตอนนี้แบตเหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ใกล้แล้ว น้องใกล้แล้ว วิ่งได้อีก หกสิบห้า
อันนี้ไม่ดีนะ ปกติ อ่า รถไฟฟ้าไม่อยากให้แบตเตอรี่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าเวลาชาร์จนะครับ ตอน ตอนแรกๆมันจะบูต ซึ่งจะสะสมความร้อน เพราะงั้นไม่แนะนำให้แบตเตอรี่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ ก็ ก็ต้อง
ก็ต้องตามสภาพ
ใช่ครับ
อย่างคันนี้ที่แบตเราปล่อยให้เหลือต่ำก็เพราะว่าคันนี้เป็นรถ test drive ค่ะ
อืม ซึ่งตอนนี้คน test ค่อนข้างเยอะครับ
ใช่ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะพี่เบน
ติดต่อได้ที่ศูนย์กาแล็กนะครับ ดีพอกาแล็กพระรามสองนะครับ
แล้วถ้าอยากติดต่อพี่เบนโดยตรงล่ะคะ
ติดต่อได้ครับก็ดีพอกาแล็กพระรามสอง by เซลเวน
ขอเบอร์ขอเบอร์ ขอเบอร์หน่อยค่ะ
เบอร์ใช่ไหมครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลย
ค่ะ เอาข้างล่าง
ศูนย์
เอาข้างล่าง
ศูนย์อ่ะ ข้างล่างก็ได้ครับ ข้างล่าง ศูนย์เก้าสี่ห้าห้าหนึ่งสี่สองสามแปด ครับ
อือหือ รับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอ
โอ้ย รับตลอดครับ ตีสองตีสามผมโทรมาผมก็รับ
ไม่ไม่น่าใช่ละ ถ้าสนใจอยากติดต่อ test drive ก็ติดต่อพี่เบนได้นะคะ แต่ถ้าไม่อยาก test drive กับพี่เบน ติดต่อน้ำได้เลย <laughs> ข้างล่างนี้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตู้ชาร์จเลยแล้วกัน
โอเค โอเค
โอเคครับ เคหะนะครับ จะเป็น เอ่อ อู่รถเมล์นะครับ รถอู่รถเมล์ไฟฟ้า โอเค ก่อนอื่นเราต้องถามเขาก่อนนะครับ
ค่ะ
ว่าชาร์จไฟได้ไหม
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ มาชาร์จไฟ ริมสุดใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ชาร์จตรงไหนครับ ต้องไปชาร์จ
อ่าต้องใจต้องเข้าช่องนู้นนะพี่
ช่องนู้นใช่ไหม
มันเข้าได้สองช่องเลยนู่น
โอเคได้ครับ
คันขาวมาอีกคันหนึ่งแล้ว
โอเคได้ครับผม
เลยนั่นแหละ
คันนู้นก็เป็นรุ่น แอล โอ เซเว่น นะคะ
โอเค
ชาร์จช่องนู้นด้วยกันค่ะ คนละเครื่องมีสองอัน
เราอยู่ฝั่งนี้ เราก็ต้องท้ายเข้า
ข้างนู้นก็ได้ครับ
พี่เบนว่ารุ่นไหนขับดีกว่ากัน
อันนี้ผมคิดว่าดีทั้งสองรุ่นเลยครับ อ่าถ้า
ส่วนตัวสิ ส่วนตัว
ส่วนตัวผมมองว่าตัว แอล โอ เซเว่น ครับ
เฮ้ย ชอบรุ่นรุ่นเดียวกับน้ำเลย
ใช่ แต่รถถ้ารถครอบครัวก็ต้องเป็นตัว เอส โอ เซเว่น
ตอนที่หนึ่งเมื่อถึงสถานีเราต้องทำอะไรคะพี่เบน
เมื่อถึงสถานีแล้วเราปลด
เข็มขัดออก
เข็มขัดก่อนนะครับนะครับเอาเกียร์ P ให้เรียบร้อย
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ เตรียมตัว ไปชาร์จแบตกันครับ
แล้วเราไม่ต้องใช้แอปหรอ หรือว่าเราใช้แอปได้
ใช้ครับใช้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนวิธีการใช้
สองนะคะ เราก็มาสแกนที่ตู้ค่ะ E A N D
แหว ครับผมโอเค
โอเค
เดี๋ยวเรามาลองใช้แอปพลิเคชันนะครับ
ค่ะ
กดเข้าไปนะครับแอปพลิเคชันตอนนี้ อี วี Charger
อือฮะ
นะครับ แล้วเราก็กดที่ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
กดต่อไปหนึ่งที
โอเค
โอเค ตอนนี้เราก็จะสแกน คิว อาร์ Code หน้าตู้นะครับ
ค่ะ
เราสามารถสแกนตรงนี้
ข้างบน
นะครับ ข้างบนหรือว่าสแกนตรงนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็
อือฮึ
เดี๋ยว เข้าแอปพลิเคชันแล้วก็เติมเงินเข้าไปนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวส่วนตัววิดีโอเดี๋ยวเราจะแนบไปให้นะครับ
อือฮึ แป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้มันขึ้นทำรายการสำเร็จแล้วแปลว่าเข้าแล้วใช่ไหมคะพี่เบนก็ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็เสียบเข้าไปกับตัวรถได้เลยค่ะ
เลือกหัวยังครับพี่
เลือกแล้วครับ เลือก A
แล้วเราดูยังไงคะว่ามันเข้า ต้องให้ไฟ
มันจะถ้าเราพลิบแบบนี้แปลว่ากำลังชาร์จครับเดี๋ยวสักพักมันจะขึ้นแบบเป็นตัวสีฟ้าๆ
ไฟ อ๋อ สีฟ้าแปลว่าโอเคเนาะ
แล้วไฟแล้วไฟที่ตู้มันจะขึ้นแบบค้าง
นะฮะหลังกึกแล้ว
ถ้าไม่เข้ามันจะเป็นตัวสีแดงเหมือนข้างๆครับ
อ๋อค่ะ ก็คือดูตรงนี้ เดี๋ยวไปใกล้ๆ ใช่ เราดูตรงสัญลักษณ์นี้ได้เลยค่ะ ถ้าเข้าแล้วในแอปก็
จะขึ้นเริ่มชาร์จแล้วครับ
โอเค
เราสามารถ refresh ได้นะครับ
นี่สถานะก็คือ charging เนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอเค
อ๋อ
นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นรุ่น แอล โอ เซเว่น แล้วก็คันนี้เป็น เอส โอ เซเว่น ค่ะ คันที่น้ำนั่งมา จะเห็นได้ว่ามิติตัวถังมันค่อนข้างต่างกันเลยทีเดียว
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาร์จเข้าไหม โอเค กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เป็นรูป เท่ากับ
อ๋อสายไฟมันจะเดินนี้
ใช่ครับ ตัวนี้ขึ้นแล้ว หกสิบเก้า กิโลวัตต์นะครับ ตอนนี้ปัจจุบัน สิบ สิบ เอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาในการชาร์จนะครับ จะเหลืออีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสาม นาที อันนี้คือคำนวณคร่าวๆนะครับ ว่าถ้าชาร์จในระยะเวลานี้ปุ๊บมันจะเต็มร้อยนะครับ
ค่ะ
ส่วน การชาร์จนะครับ อย่างที่ทราบก็คือการจำกัดการชาร์จ เราสามารถตั้งได้นะครับว่า ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัด ได้นะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเราตั้งไว้หนึ่งร้อยเลย
ไหนพี่เบนลองเลื่อนที ในน้ำพอง อ๋อ แต่ว่าไฟตรงนี้มันก็ไม่ได้เปลี่ยนตาม มันแค่จำกัดเฉย
ใช่ครับ นี่ฮะ
ๆ ตอนนี้เวลากี่โมงคะพี่เบน
จำกัดได้ ตอนนี้เวลากี่โมงนะครับ
ไหนดูหน้าโฮมสิ ตอนนี้เวลาหกโมง
สามสิบหก นะครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ตอนที่เราชาร์จเสร็จ มันจะกี่โมง เราได้กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ผมตั้งไว้ ชาร์จตู้นี้นะครับ สองร้อย บาท เราจะมาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เมื่อกี้จากที่เราชาร์จก็คือเท่าไหร่นะ สิบ
ห้า
สิบสาม ประมาณ สิบสาม เพราะว่าเมื่อกี้เราชาร์จเสร็จแล้วเราเพิ่งขึ้นขึ้นรถมาก็เลยเป็น
อ่าโอเค อ๋อโอเค
สิบห้า ตอนนี้ สิบเจ็ด แล้ว
อือหือไวจัด
โอเค ไวมาก ชาร์จ อี วี ง่ายนิดเดียวครับ แล้วก็เร็วมาก ไม่ต้องห่วงครับผม
A few moments later.
เมื่อกี้ในแอปนะคะ มันขึ้นว่าชาร์จไฟเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราตั้งไว้แค่สองร้อย ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็คือเราเอาสายไปเก็บ แล้วเราก็กด confirm
ใช่ครับ แล้วก็เช็คเอาท์ได้เลยครับ
ค่ะ
เช็คเอาท์นะ วิธีเช็คเอาท์ก็นี่ฮะ กดต่อไป
อือฮึ
แล้วก็สแกนบาร์โค้ดอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ทำไมต้องเช็คเอาท์ด้วยคะ
ผมใช้ตู้ต่อไม่ได้ครับผมที่ลงทะเบียนกับตู้นี้ไว้ใช้ใช้ของของรถพี่อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
นี่ครับ
ผมมาใช้ต่อสแกนใช้ไม่ได้
โอเค
มาครับ ตัวนี้ต้องเช็คเอาท์นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนต่อไปจะใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้สำหรับ อี เอ Anywhere นะครับ ก็ประมาณนี้
ได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ค่ะ จากตอนแรกที่เราขับมาเหมือนมันจะวิ่งได้ประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร แล้วก็แบตเหลือเท่าไหร่ สิบ
สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เติมไป สองร้อย สิบสามลบห้าสิบเอ็ด
ก็จะได้อยู่ประมาณ
เท่าไหร่ เท่าไหร่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ประมาณ ก็นี่ฮะ เราได้ได้มาห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สิบแปด
นะครับ
สามสิบแปดได้มาสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ตามสองร้อยบาท โอเค เดี๋ยว เอ่อ เราก็ขับรถออกเลย เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเรา ออกเลยนะครับ เพราะว่า อาจจะมีคนรอชาร์จอยู่ เพราะงั้นชาร์จเสร็จเราก็ควรออกจากจุดตรงนี้นะครับ เพื่อที่ให้คนอื่นเขาชาร์จต่อนะครับ
ค่ะ
โอเค ไป พร้อม
ค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
อ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ครับสวัสดีครับ